10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ จั่งเห็นกวางมายามมั่งครับผม ข้าวขึ้นเล้าเห็นเจ้าทีเดียวนางเอ๋ย โอ้ย มื้อนี้ก็ได้ครับผม นางเอ๋ย มื้อนี้ก็เอาข้าวขึ้นเล้าแล้วก็เพิ่นก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำนะครับเนาะ เฮือนป้าเพิ่นครับผม เฮือนเสี่ยหำป้องเพิ่นก็ได้ครับผม เสี่ยหำป้องเพิ่นก็ได้ มื้อนี้ ครับผม แล้วล่ะละ ปีละเทื่อ ปีละครั้ง ปีละหน ครับผม ปีละครั้ง ปีละหน โอ้ย น้องบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นี่ก็ได้ เจ้าบ่ได้ไปซอยน้ำท่วมมาบ่เนี่ย
ยังครับ ยัง
โอ้ย บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เอ้ย น้องชายบินครับผม คู่แฝด คู่แฝดมันมา
เดี๋ยวนี้มันไม่มีการน้ำท่วมแล้ว เดี๋ยวนี้มันจะไปช่วยภัยแล้ง
ครับผม มื้อนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับเด้อ เพิ่นพู้นล่ะ ซอยน้ำท่วมจากอุบลเนี่ย เพิ่นก็เลยแวะมาทางร้อยเอ็ด ครับผม ครับผม มื้อนี้ก็ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ
ผมก็บินด่วนมาจากวารินชำราบมา
ครับผม
ประมาณ
นี่ก็ได้
ตี 5
เสร็จแล้วล่ะ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ได้ ปีละเทื่อ ปีละครั้ง ปีละหน ครับผม ทีมงานเฮาก็ได้ เพิ่นซอยกันดีครับผม เพิ่นเฮา เอา เฮาย่างมาเบิ่งอีกกลุ่มหนึ่งครับผม ทางนี้ก็ได้ เขาเจ้าซอยกัน เขาเจ้าก็ฮักกันครับผม สามัคคีกันครับ เขาเจ้าก็ได้ ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวปั้นนึ่ง อย่าได้ผ่าแตกม้าง คือน้ำถูกข้าวเหนียวสั่นแหล้วพ่อแม่เอ้ย ครับผม มื้อนี้ก็ได้ พ่อครัวเฮาก็ได้ อยู่ทางพี้ละ ขาดตกบกพร่องก็เอิ้นเอา บ่อิ่มก็เรียกเอาเด้อครับเด้อ เพิ่นว่า พู้น พ่อครัวเพิ่นก็ได้ พ่อครัวก็สามสี่โต ว่าบ่แม่นเว้ย สามสี่คนครับผม มื้อนี้ก็ได้ อากาศก็ดีดีครับผม ฟ้าฝนก็ได้ ครึ้มๆ อยู่ บ่ฮ้อนดอก จักสิฝนจักสิหนาวครับ ตอนนี้ก็ได้ กับข้าวเพิ่นก็ โอ้ย ปุ๊บครับ กับข้าวพี่ดิบเนาะครับเนาะ แดงจึ่งขึ่ง
ผู้เพิ่นแล้วก็ว่าตกมาโลดเด้อฝน
ครับผม
ผู้เพิ่นแล้วแล้วว่า
ผู้เพิ่นแล้วก็ว่าตกมาโลดว่าซั่น โอ้ยเนาะ พูดแล้วกับข้าวเพิ่น มีลาบ มีก้อย มีซอย มีแซ่ โอ้ มีทุกอย่างครับผม อีสานเฮา ไผว่าอีสานแล้งให้จูงแขนเพิ่นมาเบิ่ง โอ้ย ครับผม เนื้อเต็มเลย
บอกคือจังพี่อ้าย
ไผว่าอีสานแล้งให้จูงแขนเพิ่นมาเบิ่ง ปลาค่อเต้นตามๆ กบโดดน้ำดังตุ้มๆ มันสิแล้งจั่งใดพ่อแม่เอ้ย ครับผม มื้อนี้ก็ได้ ครับ โอ้ งานแล้วเฮาก็กินข้าวกินน้ำครับผม
ตาหวานแล้ว
พ่อครัวก็มีแต่ผู้ตาหวานๆ ครับผม ตาหวานเสิร์ฟเสิร์ฟเพิ่นก็ได้ น้องๆ หลานๆ เพิ่นก็มาซอยดะ เสี่ยหำป่องก็ได้ พรรคพวกทีมงานเพิ่น ทีมงานกินเหล้าขาว จีบสาวครูครับผม ฉายาเพิ่น กินเหล้าขาวจีบสาวครูครับผม ฉายาเพิ่นก็ได้ ชาติหน้าบ่มีครับผม ชาตินี้จวดอย่างเดียว ครับผม มื้อนี้ก็ได้ เอาละครับผม นั่น โอ้ แก้คาวว่าซั่น
เหล้าขาวสีแต่เมียครู
ห่วย <laughs> บ่แม่นเด้อ เดี๋ยวเมียสิได้ยินเด้อ เป้งเนี่ย เดี๋ยวโดนว่าซั่น เพิ่นว่า นั่นแหละเพิ่น
เมียตำรวจบ่สี สีแต่เมียครู
โอ้ เป็นตาย้านเว้ย โอเคครับผม เป็นจังได๋ เอ้ย อาหารพีดิบครับผม เขาเอิ้น
บ่มีแต่บักแคนครับ
ครับผม ครับ
คันผู้ใดมีบักแคนส่งมาให้นะ
โอ้ สุดยอด สุดยอด
เอา เต็มเบิดเนี่ย โจ้ย
ครับผม แค่นี้กันเนาะครับเนาะ โอเคครับผม